สวัสดีครับ อยู่กับช่อง popilandmark channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการสัมภาษณ์นะครับ แขกรับเชิญของเรา ประสบการณ์การเรียนหลักสูตรพรีดีกรีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ เพื่อนคนนี้ของแลนด์มาร์คเนี่ยเขามีประสบการณ์ในการเรียนทั้งของมหาวิทยาลัยแล้วก็เรียนของมัธยมเนี่ยไปพร้อมๆกันได้ ซึ่งอาจจะมองว่าเหนื่อยใช่ไหมแต่อะไปมองมุมมองของเขากันดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง มีประสบการณ์อะไรมาเล่าให้เราฟังบ้างนั่นเอง ก็เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่า อ่ะครับเดี๋ยวเราก็จะมาต่อสายถึงมะเฟืองกันนะครับ ก็เป็นแขกรับเชิญของเรานั่นเองสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะแลนด์มาร์ค
อ่าโอเคแนะนำตัวก่อนเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เราชื่อมะเฟืองนะคะธัญธรศิรพัฒนานันท์ค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้อายุ 19 ปีแล้ว แล้วก็เรียนมัธยมที่เดียวกับแลนด์มาร์คนะคะ
ใช
อยู่ห้องเดีย่วกัน แล้วก็ตอนนี้ตอนที่เรียนมัธยมเนี่ยก็เรียนอยู่สายศิลป์คำนวณนะคะ
ก็คือเราเนี่ยรู้จักกันจริงๆอ่ะเราเห็นกันตั้งแต่มต้นเลยถูกไหมแต่ว่าเรามารู้จักจริงๆก็คือมปลายซึ่งเป็นช่วงที่เราเนี่ยมีอยู่ห้องเดียวกันแหละอ่ะก็จะมีการสนทนากันมากขึ้นมีการได้คุยกันมากขึ้นก็เลยจนสนิทกันทุกวันนี้เนาะอ่ะงั้นถามก่อนเลยได้ไหมว่าเริ่มคิดอยากเรียนควบเนี่ยตั้งแต่ตอนไหน
ใช่ เท้าความไปตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยเนอะเราแบบมีน้องสาวอย่างนี้ก็สไตล์พี่สาวน้องสาวอย่างเงี้ยชอบทะเลาะกันเราก็มีความคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าแบบเราไปผลักน้องอย่างเงี้ยแล้วน้องเราเจ็บเนี่ยเราจะผิดอะไรไหมเราก็ถามแม่มันก็คือแบบเป็นจุดก่อกำเนิดเล็กๆขึ้นมาที่ทำให้เราอยากเรียนคณะนี้แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้จริงจังอะเนาะแต่พอมาขึ้นประมาณมต้นเนี่ยแม่เราก็มาบอกว่าเออมะเฟืองมันมีคณะที่เป็นแบบ
อืม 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 อืม
PDG นะอยากไปลองดูไหมอยากจะแบบรู้หรือเปล่าว่าเราชอบจริงไหมอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าในเมื่อเราแบบยังไม่รู้จักตัวเองแบบเนี้ยเราก็เออลองไปค้นหาตัวเองดูไหมอะไรอย่างงี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เริ่มเรียนมาตั้งแต่ม.4
อืม อืม
ค่ะ
ก็คือจุดประกายเนี่ยก็คือการที่มะเฟืองเนี่ยนำสถานการณ์รอบๆตัวเราจากที่เราแบบอยู่กับน้องอะไรอย่างงี้เนาะแล้วรู้สึกว่า
อืม ใช่
ถ้าเราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วมันจะไปสัมพันธ์กับกฎหมายยังไงใช่ไหม
อืม
นั่นแหละก็จะเป็นจุดประกายของมะเฟืองนั่นเองที่ทำให้เขาเนี่ยอยากเรียนคณะนิติศาสตร์
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วทำไมถึงตัดสินใจเรียนควบล่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนตอนเราเริ่มเรียนตอนม.4
อืม
ใช่ไหมคะพอเรียนได้สักปีนึงประมาณม.5
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรามีความสุขจังเราชอบมันจังแล้วก็มันรู้สึกเหมือนกันได้ค้นพบตัวเองเรารู้สึกว่าเราสามารถทำสิ่งนี้ไปได้เรื่อยๆตลอดชีวิตเราเลยแล้วก็มันไม่ได้เบื่อเท่ากับไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะใช่เราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคงั้นในเมื่อเราค้นพบแล้วเราก็ลงใจไปกับมันแล้วก็ก้าวต่อไป
อืม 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 แล้วแรงสนับสนุนจากครอบครัวเนี่ยเต็มที่ไหม
ก็สำหรับส่วนตัวเรานะเราว่าแรงสนับสนุนของครอบครัวเราเนี่ยเป็นกำลังสำคัญเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเรามีกำลังกายอยู่แล้วเราทำนู่นทำนี่ได้ตลอดเวลาแต่พอเมื่อเรามีกำลังใจมาผนวกเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันทำอะไรได้เต็มที่ขึ้นแต่ว่าเราว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่แพ้กำลังใจจากครอบครัวเลยเนี่ยคือกำลังใจจากตัวเองการให้กำลังใจตัวเองแล้วก็การให้อภัยตัวเองเราว่ามันเป็นสิ่งที่แบบสำคัญอย่างหนึ่งเลย
อืม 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 ก็คือนอกจากปัจจัยจากครอบครัวที่สนับสนุนเราเต็มที่เนี่ยเรายังมีกำลังใจเนี่ยจากตัวเองเนี่ยฮึดสู้ตลอดเวลาเลยถูกไหมทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าเราจะเจอปัญหาหรือว่าเจอแรงกดดันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะไม่ย่อท้อต่อมันเพราะว่าเรามีกำลังใจจากตัวเอง
ใช่
อืม
ใช่
ดีมากดีมากอ่ะแล้วรายละเอียดเกี่ยวกับการเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคณะมหาวิทยาลัยหลักสูตรระยะเวลาในการเรียนหรือว่าค่าเทอมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็สำหรับคนที่สนใจเนอะเราก็จะอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันก็คืออย่าง
อืม
พรีดีกรี เนี่ยอย่างที่เราเรียนมันคือคณะนิติศาสตร์ใช่ไหมแต่ว่าอย่าง
อืม
พรีดีกรี ในมหาลัยรามคำแหงเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นิตินะมันก็จะมีอย่างบริหารธุรกิจรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์หรือว่าเนี่ยการสื่อสารมวลชนคณะสื่อสารมวลชนอย่างเงี้ยมีหมดเลยซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเพจของรามคำแหงได้นะคะแล้วก็
อืม อ่า อืม อืม
ใช่แล้วก็ต่อมาก็คือแบบในระบบ พรีดีกรี เนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะแต่เราว่าระบบ
อืม
พรีดีกรี เนี่ยมันคือการที่เราเรียนปริญญาตรีล่วงหน้าแล้วก็สามารถเก็บหน่วยวิชาไปเรื่อยๆอย่างเช่นเนี่ยเราจบม.3 ปุ๊บเราได้วุฒิม.3
อืม
มาอย่างเราเนี้ยเราก็ไปสมัครพอสมัครปุ๊บเก็บหน่วยกิตไปเรื่อยๆจนถึงม.6
อืม
แล้วก็จะแบ่งเป็น2เคสก็คือเคสแรกเนี่ยพอเราเก็บหน่วยกิตครบตอนม.6 เนี่ยเราก็โอนหน่วยกิตแล้วก็ไปสมัครเป็นนักศึกษาขอจบได้ภายใน1 เทอมส่วนเคสที่2ก็คือคนที่แบบอุ้ยเราชิวๆเว้ยเราก็เก็บไปเรื่อยๆพอเราจบม.6
อืม
ปุ๊บเราก็โอนหน่วยกิตแล้วระหว่างนั้นเราก็เก็บต่อไปเรื่อยๆให้ครบแล้วก็สามารถไปเรียนควบกับมหาลัยอื่นๆได้ในระดับชั้นปริญญาตรีนะ
อืม อืมก็คือว่าหลักสูตร พรีดีกรี เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจบมต้นแล้วเราต่อ พรีดีกรี ได้เลยถูกไหมเราจะต้องมีวุฒิม
ใช่
.6 เนี่ยไปยืนยันเพื่อเป็นนักศึกษาเข้าของมหาวิทยาลัยที่เรากำลังเรียนอยู่ก็คือมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วย
ใช่ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยอุ๊ยงั้น
อืม อ่า
เราเรียนแค่ม.3 เราก็อุ๊ยไม่ต้องตั้งใจเรียนตอนม.ปลายคือไม่ได้นะคือจะต้องใช้วุฒิม.6
อืม
เนี่ยในการไปสมัครโอนหน่วยกิตค่ะใช่
อ่า ก็คล้ายๆกับว่าทางคณะเนี่ยวัดเราเลยว่าระยะเวลาที่เราเรียนมัธยมด้วยเนี่ยเรามีความอดทนขนาดไหนส่วนหนึ่งถูกไหมนี่แหละก็คือที่มาของคำว่า
ใช่
skill ในการแบบที่เราได้จากการเรียนควบ เออ
ใช่
งั้นถามต่อเลยได้ไหมว่าสไตล์การเรียนเนี่ยเหมาะกับใครบ้าง
ค่ะอย่างสไตล์การเรียนเนอะมันคือการเรียนควบเราว่ามันก็อย่างแรกที่เราได้เลยเนี่ยคือ
อืม
skill ด้านความอดทนคือเหมาะกับคนที่แบบมันก็ต้องมีความอดทนทุกคนแหละในการทำอะไรแล้วก็
อืม
skill อันที่สองก็คือในการอ่านเองเราจะได้ skill การอ่านเองเยอะเพราะว่าอย่างจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราก็เรียนที่โรงเรียนมัธยมกันเนอะแล้วก็พอกลับมาบ้านเนี่ยเราก็ได้มีเจียดเวลานิดนึงมาในการอ่านของเรียนควบใช่
อืม อืม อืมอะงั้นการเรียนสองอย่างเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีความเหนื่อยเข้ามาแบบในตัวเราแน่ๆงั้นถามเลยว่าความเหนื่อยอยู่ในระดับไหนอืม
ก็ คืออยากจะบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรเนอะมันเหนื่อยหมดเลยเนอะมันแบบมันจะมีความเหนื่อยมีความท้ออะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า
อ่า อ่า อืม
เราท้อได้ทุกคนท้อได้ทุกคนเหนื่อยได้แต่ว่าอย่าถอยในเมื่อเรามาขนาดนี้แล้วเนี่ยเราท้อได้แต่เราอย่าถอยแล้วก็เราอ่อนแอบ้างก็ได้เราแพ้บ้างก็ได้เราร้องไห้บ้างก็ได้แต่พอมีความรู้สึกว่าพอเราร้องไห้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เช็ดน้ำตาลุกขึ้นต่อแล้วก็ก้าวต่อไปคือชีวิตมันก็ยังต้องก้าวต่อไปเนาะ
อืม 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 อืมจริงๆไม่มันไม่ได้แปลว่าเมื่อเราล้มแล้วอะเราจะทิ้งทุกก้าวที่เดินมาเนาะเหมือนกับว่าให้เรามองไปที่
อืม
พอเรามองไปที่ก้าวเก่าๆที่เราเดินมาเนี่ยให้เรากลับไปมองที่เป้าหมายอีกทีหนึ่งนั่นแหละอาจจะ heal เราขึ้นมาได้จะไม่รู้ว่าเมื่อวันหนึ่งที่เราไปถึงเป้าหมายนั้นแล้วอะ สักวันเราจะกลับมาขอบคุณตัวเอง
อืม
ใช่นี่เชื่อคำนี้มากๆอืม
มันคุ้มค่าเนาะมันคุ้มค่า
จริงมันรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะเหนื่อยเราจะร้องไห้เราจะแบบทะเลาะกับตัวเองขนาดไหนอะแต่เมื่อถึงวันนั้นนะมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมามันคุ้มคุ้มชิบหายอะคุ้มมาก
อืม ใช่แล้วแล้วเรามีความรู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งเลยคือ
อืม
เราอย่าเอาตัวเองอะไปเปรียบเทียบกับใครแล้วทำให้เราแบบบั่นทอนกำลังใจเราเรามีความรู้สึกว่าสองคนอะที่จะมาเปรียบเทียบกับเราได้อะคือตัวเราในอดีตกับตัวเราในอนาคตเท่านั้นแหละที่เราจะเอามาเปรียบเทียบอืม
อืม ใช่ อืม อืม ใช่พยายามอย่าเอาบรรทัดฐานคนอื่นน่ะมาวัดกับตัวเรา เพราะว่า
อืม
สิ่งดีที่สุดเนี่ยคือการเอาตัวเองเนี่ยมาวัดกับตัวเองก็คือการที่เราจะได้แบบเห็นวิวัฒนาการของตัวเองของเมื่อก่อนกับตอนนี้เนาะมันก็ยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่าเรามีพัฒนาการไม่ว่าคือมันไม่ได้จำกัดว่าเราจะพัฒนาตัวเองให้ทันใครอะมันคือการที่เราพัฒนาตัวเองเพื่อตัวเองอะ
อืม
เนาะ
ใช่
มีการแบ่งเวลายังไงบ้าง
ค่ะอย่างเรื่องการแบ่งเวลาเนี่ยก็สำคัญอยู่แล้วการ
อืม
manage เวลาเนี่ยสำคัญอยู่แล้วเพราะว่าการเรียนควบแบบอย่างที่บอกไปวันจันทร์ถึงศุกร์เราเรียนที่มัธยมพอกลับมาบ้านเราก็อยากมีการบ้านทำการบ้านอ่านหนังสือให้เรียบร้อยให้เสร็จอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แต่ว่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยงั้นเหนื่อยสิงั้นจะหนักมากเลยนะเพราะว่าเรียนมัธยมก็เหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามีความรู้สึกว่า
อืม อืม อา อืม อืม อืม
เราต้อง work life balance ให้มันมีความ balance กันเพราะเรารู้สึกเลยว่าอะไรที่มันสมดุลกันอะมันพอดีพอมีความพอดีปุ๊บมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขกับการที่เราจะทำอะไรสองอย่างไปพร้อมกันได้
อืม อืม เรียกว่าปรับตัวไปกับความเหน็ดเหนื่อยเลยก็ว่าได้เนาะ
อืม
สักวันเราก็จะชินเองซึ่งเนี่ย
ใช่
นั่งอยู่หลังห้องอะเห็นเพื่อนหน้าห้องทุกคนแล้วเพื่อนเป็นเด็กหน้าห้องนะเราก็เห็นเขานั่งบางทีเขาก็แบบฟุบหลับบ้างเราก็สงสัยว่าเอ๊ะเขาเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยพอเรามานั่งคุยจริงๆหรือพอเรามารู้จริงๆว่ามันเหนื่อยมากๆเนี่ยเรารู้สึกว่าโหเพื่อนคนเนี้ยโคตรสู้เลย
อืม อืม เออ
จริงเราก็เลยเอามาแบบมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์กันนั่นเองสองสิ่งที่เราทำเนี่ยทั้งการเรียนมัธยมแล้วก็การเรียนของคณะนิติศาสตร์เนี่ยมีการเอื้ออำนวยต่อกันขนาดไหน
อืม อย่างสองอย่างนี้เนอะเราว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับขนาดเอื้ออำนวยกันเท่าไหร่แต่เรารู้สึกว่าสองอย่างนี้มีความลิงก์กันก็คือเราไม่สามารถทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปได้เลยเราไม่สามารถทิ้งมัธยมไปได้เพราะเราจะต้องใช้เกรดม.6
อืม อืม อืม
หรือว่าวุฒิของม.6
อืม
เนี่ยในการสมัครโอนหน่วยกิตเพื่อที่จะมาทำตรงนี้ให้ดีส่วนในการที่เราลงเรียนลงใจไปแล้วเนี่ยก็คือตอนส่วนควบเราก็ต้องเอาให้ได้
อืม อืม อืม
มันก็เลยไม่ได้เอื้ออำนวยกันขนาดนั้นแต่ก็ทิ้งกันไม่ได้
อืมก็คือมีประโยชน์ที่เชื่อมต่อกันอยู่ก็เหมือนกับว่าเราต้องใช้วุฒิอันนี้เพื่อจะไปต่อเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแบบเต็มตัวเลยเนาะแล้วปัจจุบันตอนเนี้ยทำอะไรอยู่บ้าง
ก็ปัจจุบันนะเราจบ จากเรียนจากระบบ PDG มาใช่ไหมก็จบคณะนิติศาสตร์มหาลัยรามคำแหงมาตอนอายุ18นะคะแล้วก็ตอนนี้อายุ19แล้วก็กำลังเรียนเนติบัณฑิตยสภาอยู่ซึ่งเสียที่ทุกคนเขาจะเรียกกันว่าเรียนไปเรียนเนไปสอบเนติอย่างเงี้ยใช่ใช่ค่ะ
อืม อ่า อืม อืม แล้วการเรียนเนติบัณฑิตเนี่ยใช้เวลาระยะเวลาการเรียนเท่าไหร่บ้าง
ก็คืออย่างตอนนี้มันเรียนออนไลน์เนอะก็จะแบบอย่างที่จริงอย่างเรียนที่เนเนี่ยก็จะไปเรียนที่เนติบัณฑิตเลยก็จะแต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยจะต้องทำให้เรียนออนไลน์แล้วก็เรื่องระยะเวลาเนี่ยมันจะสอดคล้องใกล้ๆกับรามคำแหงเพราะว่ามันจะ unlimit อ่ะคือเรา
อืม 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 อืม
plan ของเราไว้เท่าไหร่เราก็เรียนไปตามนั้น
อืม
คือมันอยู่ที่เราวางแผนซึ่งปัจจุบันเขาก็วางแผนกันแบบอาจจะสักปีนึงอะไรเงี้ยซึ่งอย่างเรื่องระบบคร่าวๆของรามคำแหงระบบคร่าวๆของ
อืม
เนติบัณฑิตเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งหมด4ขาเนี่ยถ้าเราสอบ4ขานี้ครบปุ๊บเราก็จะสามารถผ่านเนติบัณฑิตได้
อืม อ่า
ก็อยู่ที่เรา manage เวลา
อ่ะแล้วมีอะไรอยากฝากบอกถึงน้องๆที่สนใจการเรียนหลักสูตรพรีดีกรีของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงบ้าง
ค่ะก็อันดับแรกเลยนะเราอยากจะฝากถึงคนที่แบบยังไม่รู้จักตัวเองเนาะหรือว่ายังแบบยังไม่ได้ค้นพบตัวเองเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ
อืม อ่า
it's your life แบบมันคือชีวิตของเราเราค่อยๆตั้งใจก้าวไปเรื่อยๆช้าๆแต่มั่นคงอะค่อยๆหาไปเรื่อยๆอาจจะช้าไปสักหน่อยแต่ว่ามันคือชีวิตของเราอะเราอาจจะล้มลุกคลุกคลานบ้างแต่เรามีความเชื่อเลยว่าใครที่ล้มเนี่ยสักวันมันต้องลุกขึ้นมาได้แล้วพอลุกขึ้นมาเนี่ยเราค้นพบแล้วเนี่ยเราก็ก้าวต่อไปในอนาคตข้างหน้าให้ได้ให้ถึงความฝันของเราให้ได้ส่วน
อืม อืม อ่า
คนที่แบบว่าค้นพบตัวเองแล้วนะแต่ยังมีความรู้สึกว่าอุ๊ยกลัวทำไม่ได้จังเลยกลัวนู่นกลัวนี่หรือแบบกังวลไม่มีความกล้าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนอ่ะลองดูก่อนเนาะเพราะว่าเราว่าไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นข้างหน้าแค่เราตั้งใจก้าวตอนเนี้ย
อืม อืม อืม
แล้วก็อะไรมันจะเกิดขึ้นก็ช่างมันเราทำตรงนี้ให้ดีที่สุดเพราะเราเชื่อว่า
อืม
ผลในอนาคตอ่ะมันมาจากการกระทำของเราในปัจจุบันที่กำลังจะส่งผลไป แล้วก็เราอ่ะชอบโค้ดหนึ่งมาก
อืม
ทุกคนอ่ะตอนนี้อาจจะถามตัวเองแหละหรือไม่ก็มีคนมาถามเราบ่อยว่าเอ้ยทำไมมันยังไม่ถึงเวลาของเราสักทีวะหรือแบบแม่งแบบเวลาของเราเนี่ยมันทำอะไรมันก็ไม่ได้หนังใจอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่า
อืม อืม
ดอกไม้ทุกชนิดอะเนาะมันผลิบานในฤดูของมันเองมันมีฤดูผลิบานของมันอะคือตอนนี้มันอาจจะยังไม่ถึงช่วงเวลาของเราอาจจะช้าไปสักหน่อยถ้าเราไปเปรียบเทียบกับดอกไม้หรือคนอื่นๆเงี้ยแต่เมื่อฤดูของเรามันมาถึงอะ เราก็จะแบบ ผลิบานงดงามไม่แพ้ดอกไม้ดอกอื่นๆเลยเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนี่ยให้แบบทุกคนอะสู้ๆแบบแล้วก็พยายามให้เต็มที่นะคะเป็นกำลังใจให้เลยแล้วก็เรากับแลนด์มาร์คก็ตั้งใจทำคอนเทนต์นี้มากเลยนะฝากติดตามด้วยค่ะ
อืม จริงตั้งใจมากอยากให้คนที่แบบสนใจจริงๆได้มาฟังอะเนาะเราจะรู้สึกชื่นใจมาก แค่มีคนที่สนใจแล้วมาเจอเราเราก็ชื่นใจแล้วอะ
ใช่
จริงใครที่สนใจอยากเรียนอยากศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรพรีดีกรีของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนาะก็สามารถไปดูที่ไหนบ้างจ๊ะ
สำหรับใครที่อยากติดตามหรือว่าแบบอยากแบบเราพูดแบบว่าคร่าวๆของ
อืม
PDG ใช่ไหมส่วนใครที่สนใจอยากลงละเอียดเพิ่มเติมเนี้ยก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของรามคำแหงได้เลยนะคะอย่าง
อืม
PDG แล้วก็ส่วนใครที่แบบมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอนเทนต์นี้ก็ได้หรือแบบสามารถติดตามเราได้
อืม อืม
IG ตรงนี้เลย
นี่เลยเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ให้
เดี๋ยวพี่เรนมาขึ้นไว้ให้นะคะ
<laughs> โอเคครับก็ขอขอบคุณมะเฟืองมากๆเลยที่มาแชร์ประสบการณ์ความรู้ให้กับคนที่อยากเรียนต่อโอเคก็ขอบคุณมากๆเลยโอเคสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับรายละเอียดก็มาดูที่เว็บมหาวิทยาลัยได้เลยแล้วก็หรือว่าอยากติดต่อโดยตรงก็ที่พี่มะเฟืองก็ที่ทิ้ง IG ไว้ให้แล้วนะโอเคโอเคครับจบไปแล้วนะครับกับบอกเล่าประสบการณ์นะครับการมาแชร์ประสบการณ์ของพี่มะเฟืองนะครับเกี่ยวกับการเรียนหลักสูตรพรีดีกรีของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับก็ มีทั้งเรื่องของความเหนื่อยความท้ออะไรนั่นเองนะครับก็ ผ่านไปได้ด้วยตัวเรานะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับจะเรียนหลักสูตรพรีดีกรีนะครับหรือว่าหาข้อมูลของการเรียนหลักสูตรพรีดีกรีอยู่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเรียนดีไหมกลัวเหนื่อยหรือว่ากลัวท้ออะไรก็ ถ้าดูคลิปนี้แล้วรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นก็ขอให้สู้ๆนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Poppy Landmark ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะ